ราคาน้ำมันโลกลดลงแต่ในไทยไม่ลดจริงหรือเป็นคำถามค้างคาใจในยุคน้ำมันถูกจะเข้าใจได้ก่อนอื่นต้องทราบก่อนว่าราคาน้ำมันโลกที่พูดกันนั้นคือราคาน้ำมันดิบซึ่งส่วนใหญ่ประเทศไทยนำเข้าส่วนราคาน้ำมันในไทยที่รู้สึกกันเองว่าไม่ลดลงมากเท่าที่ต้องการนั้นคือราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่ได้นำเอาน้ำมันดิบมาผ่านกระบวนการกลั่นในไทยแล้วฉะนั้นเวลาคิดก็ต้องเปรียบเทียบกับน้ำมันชนิดเดียวกันก่อนน้ำมันดิบในตลาดโลกจะเหมือนยางที่เพิ่งกรีดจากต้นแต่น้ำมันจากโรงกลั่นเหมือนยางรถยนต์ซึ่งราคาน้ำมันขายปลีกของไทยกำหนดตามนโยบายของรัฐบาลทำให้แม้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปหน้าโรงกลั่นไทยจะลดลงมากใกล้เคียงตลาดโลกแล้วแต่อัตราภาษีสรรพสามิตและอัตราการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ลดลงหรือกลับเพิ่มขึ้นในบางผลิตภัณฑ์จึงทำให้ราคาน้ำมันขายปลีกไม่ลดลงมากตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกสนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน